เออข้อแนะนำของคนที่ตัดรังไข่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุซีสต์เนื้องอกมดลูกอะไรก็ตามแต่ เราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุที่เราเป็นอะคืออะไร ก็คือพฤติกรรมก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเราไม่อยากมีปัญหาอีกข้างหนึ่งเนี่ย งดของหวาน ของหวานเป็นหนึ่งแบบของหวานแปรรูปเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มันไปงอกภายใน ในผู้หญิงเนี่ยก็จะงอกอยู่สองส่วน ไม่เต้านมก็รังไข่ กับอีกหนึ่งคือความเครียด หลายคนที่มีปัญหางอกไม่ว่าจะแบบเป็นซีสต์หรือเนื้องอกหรือถุงน้ำอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่เต้านมและรังไข่เนี่ยก็จะมาจากความเครียดเห็นไหมความเครียดอีกแล้วความเครียดของตับเนี่ยมันพอความเครียดมันชะงักทุกอย่างมันก็จะไปโผล่ข้างใน คือพอมันชะงักปุ๊บมันก็จะมันไม่วิ่งไงมันก็จะติดขัดเป็นก้อนอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นณปัจจุบันสิ่งที่หมอแนะนำก็คือไม่เครียดกินให้ดีนะคะ เออสลายความเครียดสลายพลังงานด้วยการออกกำลังกาย แค่นี้เลย แล้วคนไข้ก็จะไม่มีปัญหาต่อไป ผู้หญิงประมาณ เจ็ด-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าไปไปซาวมดลูกดูอะจะมีปัญหา ไม่ซีสต์ก็เนื้องอกในนอกมดลูกเกาะรังไข่ถุงน้ำพังผืดอะไรเงี้ย เออถ้ามันไม่ได้ใหญ่โตมากเนี่ยเราไม่ต้องเครียดแต่เราต้องปรับพฤติกรรม